โอ้โหบอกเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวแค่สโนไวท์ไงแม่งมีทั้งคนแคระตัวแรกตัวที่สองและแต่ละตัวหน้าตาโคตรสยองเลยอะช็อตที่สโนไวท์กระพริบตามือกล้องหรือคนถือกล้องมือสั่นเลยนุ้ย สำหรับคลิปแรกนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นคลิปที่มาจากพิพิธภัณฑ์ครับซึ่งพิพิธภัณฑ์นั้นเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์แมนเชสเตอร์ซึ่งอันนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลหรอกเพราะจุดที่เราโฟกัสเนี่ยคือรูปปั้นในพิพิธภัณฑ์แมนเชสเตอร์นั่นเองซึ่งรูปปั้นในพิพิธภัณฑ์แมนเชสเตอร์เนี่ยจริงๆมันมีอยู่หลายรูปปั้นมากที่แบบว่าเป็นของโบราณโบราณนะเนาะแต่ทีเนี้ยมันได้มีอยู่รูปปั้นหนึ่งครับที่เขาบอกว่าได้สร้างความหลอนให้กับผู้ที่เดินผ่านมาผ่านไปเพราะรูปปั้นนี้นะครับสามารถขยับเองได้ถามว่ามันขยับเองได้ยังไงมันคงไม่ได้ลอยไปลอยมาเหมือนผีโปรตุเกสแบบที่ผมบอกหรอกแต่ว่าในทุกวินาทีที่กล้องเนี่ยหรือว่ากล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้เนี่ยมันค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนเอาคลิปทั้งหมดเนี่ยมากอรวมกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันหมุนแบบครบรอบจนทวนรอบไปแล้วครับซึ่งภาพนั้นเนี่ยมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากแต่ว่าถ้าเกิดเราเอามากอไวๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ธรรมดาแต่ถ้าเกิดเราลองกอช้าๆดูมันจะเป็นภาพแบบนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันคือการขยับได้ของหุ่นรูปปั้นโบราณในเมืองแมนเชสเตอร์ที่ผมบอกมาซึ่งถ้าเอาจากประวัติที่ผมบอกไปสำหรับรูปปั้นนี้นะครับคือมันเป็นรูปปั้นของอียิปต์โบราณซึ่งมีอายุเนี่ยราวๆประมาณ 4,000 ปีแล้วก็มีเรื่องเล่าว่าตั้งแต่รูปปั้นเนี้ยถูกโยกย้ายมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับก็ได้มีแบบอะไรเลยคนนั้นเจอเหตุการณ์ผิดปกติมากมายตั้งแต่รูปปั้นเนี่ยมันหมุนเองได้ขยับได้เล็กน้อยหรือบางคนเนี่ยที่มองรูปปั้นเนี่ยแบบใจจดใจจ่อบางท่านก็เล่าว่าพอมองไปมองมาในรูปปั้นนี้เขากลับเห็นเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังซึ่งพอเพ่งสายตาไปนั้นเขากลับพบว่าเหมือนมีทหารอียิปต์โบราณยืนอยู่ข้างหลังรูปปั้นนี้ด้วยซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยพบเจอจริงๆหรือเปล่าแต่เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่คนเนี่ยบอกต่อๆกันมานั่นเองครับบอกเลยว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับถ้าเกิดให้แบบคะแนนความน่ากลัวเต็ม10นะส่วนตัวถ้าเอาเรื่องราวมาผนวกกับคลิปที่เห็นเนี่ยความกลัวผมที่มีต่อเจ้าสิ่งเนี้ยผมให้อยู่ที่7เต็ม10แล้วกันครับคือโดยส่วนตัวเนี่ยถามว่าประวัติที่ได้มาเนี่ยน่ากลัวแล้วนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าไอ้รูปปั้นที่มันหมุนเองได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่อาจจะเกิดจากหลายๆอย่างได้อาจจะแบบคนเดินผ่านไปผ่านมาชนโต๊ะอะไรอย่างงี้แล้วก็หมุนเองได้มันก็เป็นไปได้เช่นกันแต่บางจุดในคลิปอะมันก็มีตั้งแต่ตอนกลางคืนยันตอนเช้าแล้วก็จบไปตอนกลางคืนอีกคืนนึงซึ่งมันก็หมุนอยู่ที่เดิมอย่างนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วมันเป็นที่ อุบัติเหตุคนเดินชนหรือตรงนั้นมันเป็นกระจกที่มันสามารถแบบของลื่นจนหมุนเองได้หรือมันอาจจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติคือตรงนี้มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าแบบมันยังไม่สุดขนาดนั้นนะไปดูรูปปั้นที่2กันเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปที่2นี้นะครับมีชื่อคลิปว่าคลิปถ่ายติดพระเยซูขยับได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ถูกถ่ายติดนะครับในโบสถ์โบสถ์หนึ่งณเมืองเม็กซิโกซึ่งตามโบสถ์ตามสถานที่ต่างๆเกี่ยวกับทางศาสนาเนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเขาก็จะมีรูปปั้นพระเยซูในนั้นก็จะมีเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับวัดบ้านเราแหละแต่ว่าเขาจะเป็นสไตล์แบบฝรั่งสไตล์แบบคริสต์อะไรแบบนั้นแต่ทีนี้เนี่ยมันได้มีคนคนหนึ่งครับเขาได้หยิบกล้องมือถือเนี่ยออกมาแล้วทำการถ่ายไปในรอบๆโบสถ์โบสถ์นั้นซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเขาเนี่ยกลับมาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังอีกทีปรากฏว่ามันดันถ่ายติดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเข้าซึ่งสิ่งนั้นมันดันไปอยู่ตรงที่พระเยซูด้วยจะเป็นอะไรไปดูพร้อมๆกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโดยส่วนตัวผมรู้สึกแอบสยองนะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่เคยเห็นรูปปั้นพระเยซูที่ตรึงอยู่ที่ไม้กางเขนเนี่ยจะรู้ว่าพระเยซูเนี่ยท่านจะหลับตาเนาะแล้วก็เหมือนกับมีรอยแทงอยู่ที่แบบใต้ราวนมอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่เสียชีวิตแล้วโดนตรึงอยู่ที่กางเขนแต่ทีนี้ไอ้คลิปนี้อ่ะคือลักษณะไหนที่พระเยซูเขาอยู่แบบนั้นน่ะก็อยู่แบบนั้นไปแต่สิ่งที่มันทำให้หน้าขนลุกคือลูกตามันดันเปิดขึ้นมาแล้วมองไปที่กล้องเว้ยแล้วนึกภาพออกปะคือคนที่โดนตรึงกางเขนเอียงคออย่างเงี้ยแล้วลืมตามาอย่างเงี้ย แล้วก็หลับตาไปอ่ะโอ้โหมันขนลุกมากเลยนะเว้ยแค่แบบ แค่ดูคลิปแว็บแรกก็แบบโอ้โห ผมก็ไม่กล้าไปที่นี่อีกเลยอ่ะน่ากลัวมากซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกไม่ได้เลยครับว่าเหตุการณ์มันเป็นเพราะอะไรแต่ก็มีหลายๆคนนะครับเขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะกล้องไม่คมชัดก็ได้2อาจจะเป็นแบบภาพซ้อน3อันเนี้ยไกลสุดเลยก็คืออาจจะเป็นคลิปตัดต่อแต่ตรงเนี้ยหลายๆคนมองว่าไม่น่าจะเป็นคลิปตัดต่อเพราะว่าด้วยคุณภาพของกล้องที่มันต่ำนะครับแบบดูคลิปน่าจะประมาณสักเป็นกล้องเมื่อยุคมา10 ปีที่แล้วได้มันแบบถามว่าตัดต่อได้ไหมได้แต่ยากมากแต่ถ้าเกิดตัดต่อไอ้คลิปเก่าๆเหล่านี้เนี่ยโอ้โหมันต้องเห็นแบบเด่นชัดมากๆแต่นี้คือมันเหมือนกับลืมตาได้จริงๆเลยเว้ยส่วนตัวคลิปบวกประวัติทั้งหมดทุกอย่างมาผนวกกันเนี่ยผมว่าคลิปนี้ผมให้ 8.5 เต็ม 10 ครับ โอ้โหคุณผู้ชม เอาจริงว่ามันน่ากลัวมากเลยอะแค่ลองนึกสภาพถ้าสมมุติว่าเราไปนั่งอยู่ในวัดวัดหนึ่งอะแล้วก็ไหว้พระอยู่อะแล้วแบบกำลังมองหน้าอันนี้สมมุติเฉยๆนะมองหน้าพระพุทธรูปอะแล้วจู่ๆแบบพระพุทธรูปแบบลืมตาขึ้นมาแบบตาโต อย่างเงี้ยแล้วก็หุบตาลงไปเหมือนเดิมอ่ะโอ้โหวิ่งนะฮะไม่อยู่แล้วครับวิ่งเลยครับนะตอนนั้นไม่อยู่แน่นอนนะเอาเป็นว่าผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วบอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปดูคลิปที่3มันต่อเลยครับสำหรับคลิปถัดมานะครับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปถ่ายติดรูปปั้นพระแม่มารีครับสำหรับพระแม่มารีตรงนี้นะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้ประวัติอะไรมากมายแต่เท่าที่เดาได้นะครับก็น่าจะคล้ายๆกับรูปปั้นของบุคคลสำคัญทางศาสนาคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นบุคคลสำคัญทางแบบประวัติศาสตร์ที่คนเนี่ยนับถือกันจนแบบเอามากราบไหว้บูชากันอะไรประมาณนั้นแต่ทีนี้เนี่ยรูปปั้นพระแม่มารีที่นี่ครับมันดันแปลกกว่าที่อื่นและมีคนถ่ายคลิปติดไว้ได้แล้วก็มีแบบรูปภาพด้วยนะตรงที่ว่ารูปปั้นพระแม่มารีแห่งนี้ครับเป็นรูปปั้นพระแม่มารีที่มีคราบเลือดออกมาจากบริเวณตาครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยจากประวัติที่ผมไปดูมาเขาบอกว่าคนที่ดูแลแบบรูปปั้นพระแม่มารีอย่างเงี้ยในตอนเช้าที่ตื่นมาเนี่ยก็พบว่ารูปปั้นพระแม่มารีเนี่ยเหมือนมีของเหลวสีแดงแบบแห้งเป็นกระๆอยู่บนหน้าแล้วเขาก็เลยเอาผ้ามาเช็ดออกไปแต่กลายเป็นว่าพอคืนถัดมาเนี่ยหลังจากที่เช็ดออกไปแล้วนะก็มีของเหลวสีแดงไหลออกมาอีกแล้วก็แบบแห้งจนแบบเหมือนเลือดแห้งไปแล้วอะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่ไม่ชัวร์นะแต่เขาบอกว่าเคยมีคนเอาไอ้ของเหลวสีแดงนั้นที่แห้งจนเป็นแบบเป็นผลึกแล้วอะเอามาเพิ่มความร้อนแล้วก็ละลายแล้วก็เอาไปตรวจองค์ประกอบปรากฏว่าไอ้ของเหลวสีแดงที่แห้งเป็นผลึกนั้นน่ะมันมีองค์ประกอบของเลือดอยู่ครับซึ่งนั่นก็เลยทำให้ใครหลายคนคิดว่ารูปปั้นพระแม่มารีเนี่ยร้องไห้ออกมาเป็นเลือดนั่นเองโอ้โห เนี่ยของเหลวสีแดงบริเวณตานะฮะก็คือจะเป็นสิ่งที่เขาอ้างกันว่าน่าจะเป็นเลือดและมีการไปตรวจสอบมาจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลยืนยันว่าใครเป็นผู้ตรวจสอบและเป็นเลือดจริงหรือไม่แต่มันเป็นข้อมูลที่มีการเขียนเอาไว้ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าทำไมรูปปั้นพระแม่มารีถึงร้องไห้และทำไมถึงร้องไห้เป็นเลือดนั่นเองฮะก็สำหรับส่วนตัวถ้าให้คะแนนความน่ากลัวเรื่องประวัติกับภาพที่เห็นเนี่ยตัวนี้ผมให้7 เต็ม 10แล้วกันครับคือถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นไอ้ช็อตที่มันแบบตั้งกล้องและรูปปั้นแบบอยู่ดีมีน้ำสีแดงไหลออกจากตาโอ้โหเอาไปเลย10 10 10แต่นี่คือเราเห็นแค่ตอนที่แบบมีเลือดแห้งแล้วอ่ะนึกภาพออกปะเราเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยก่อนหน้านั้นอาจจะมีคนแบบเอาเลือดมาลาดหรืออะไรก็ได้คือมันไม่ได้มีข้อมูลเป็น fact หรือว่าความจริงที่บอกว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นแต่เรารู้แค่ว่าหลังจากคืนนั้นผ่านไปตื่นเช้ามาเราเห็นว่ารูปปั้นพระแม่มารีมีเลือดอยู่ที่หน้าแล้วก็บริเวณเสื้อนั่นเองครับโอเคไปดูอันดับที่4กันต่อเลยครับสำหรับรูปปั้นสยองอันดับที่4นี้นะครับมีชื่อว่ารูปปั้นสโนไวท์สยองครับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดขึ้นที่ใดนะครับแล้วก็ดูว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างเก่าพอสมควรโดยในคลิปวิดีโอนี้นะครับได้มีการถ่ายติดนะครับเป็นเหมือนกับรูปปั้นนะครับซึ่งก็จะมีสโนไวท์แล้วก็คนแคระทั้ง7นะฮะขึ้นลงจากรถแล้วก็เหมือนกับมีการถ่ายคลิปไว้ผ่านตาไปเหมือนถ่ายของไว้อะไรอย่างเงี้ยในตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกตินะแต่ กลายเป็นว่าพอถ่ายแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยจู่ๆครับมันดันไปสะดุดกับรูปปั้นของสโนไวท์เข้าครับเพราะหลังจากที่กล้องเนี่ย pan ผ่านเจ้าคนแคระแต่ละคนแต่ละคนผ่านมาจนมาถึงสโนไวท์เนี่ยจู่ๆไอ้รูปปั้นสโนไวท์ตัวนั้นมันกระพริบตาเฉยเลยครับโอ้โหกลายเป็นว่าคนที่ถือกล้องอยู่เนี่ยมือสั่นสะดุ้งออกมาจากตรงนั้นเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีคลิปยืนยันด้วยนะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันครับ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมขนลุกนะแล้วผมรู้สึกว่าไอ้คลิปที่มันแบบเก่าๆภาพแบบ8บิตแตกๆหน่อยเนี่ยไอ้พวกเหล่านี้มันจะเป็นคลิปจริงเสมอเลยนะส่วนตัวแค่รู้สึกอย่างนั้นโอ้โหบอกเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวแค่สโนไวท์ไงถ้าดูคลิปจริงๆอ่ะแม่งกว่าจะ pan ผ่านไปถึงสโนไวท์แม่งมีทั้งคนแคระตัวแรกตัวที่2และแต่ละตัวหน้าตาโคตรสยองเลยอ่ะแล้วแม่งถ่ายตอนกลางคืนอีกแล้วประเด็นคือมันถ่ายเป็นมุมเสยขึ้นไปอ่ะแล้วไม่แน่ใจทำไมรูปปั้นเหล่านี้มันถึงแบบมองลงมาอย่างเงี้ยมองแบบเหมือนแบบมองสูงลงมาอย่างเงี้ยช็อตที่สโนไวท์กระพริบตามือกล้องหรือคนถือกล้องมือสั่นเลยด้วยโหอันนี้ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เหมือนกันครับว่าสรุปแล้วมันเป็นที่อะไรแต่หลายๆคนเนี่ยก็มองไปทางเดียวกันว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของภาพเก่าคลิปเก่าแล้วแบบด้วยกล้องสมัยก่อนอะเนาะเวลามัน pan ไป pan มาเฟรมมันเปลี่ยนมันก็อาจจะทำให้แบบเอ้ยเป็นช็อตที่แบบตาแม่งเผยอขึ้นมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พูดยากครับเพราะถ้าเกิดมันเป็นช็อตอย่างนั้นจริงๆคนมันไม่ควรตกใจไงว่าแบบเอ้ยกระพริบตาแต่นี่คือมันกระพริบไงมันกระพริบต่อหน้าเลยอะซึ่งอันนี้หลายๆคนก็มองว่าอาจจะไม่ใช่แบบที่บอกก็ได้แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ามันคืออะไรแต่มันอาจจะอยู่ในตัวสโนไวท์ตัวนั้นก็ได้ครับส่วนตัวถ้าให้คะแนนสำหรับเจ้าหุ่นสโนไวท์ความน่ากลัวกับประวัติเนี่ยโหประวัติสั้นไปนิดนึงนะแต่คลิปเนี่ยถ้าเกิดเฉพาะคลิปเลยนะโหเอาไป10เลยแต่เนื่องจากประวัติมันสั้นแล้วก็ไม่รู้ที่มาว่าหุ่นมาจากไหนอันนี้ผมให้8เต็ม10แล้วกันครับ อ่ะไปดูอันดับสุดท้ายกันเลยครับผมสำหรับรูปปั้นสยองครับ อันดับสุดท้ายครับรูปปั้นนี้มีชื่อว่ารูปปั้นหญิงแห่งแคสกิลครับเขาบอกว่าจากประวัติการค้นพบรูปปั้นนี้นะครับคือได้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งครับไปท่องเที่ยวที่หุบเขาแคสกิลปรากฏว่าในขณะที่กลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยเขากำลังท่องเที่ยวอยู่เขากลับไปพบปากถ้ำแห่งหนึ่งเข้าครับซึ่งถ้ามันเป็นปากถ้ำทั่วไปเนี่ยสำหรับนักเดินทางมันก็คงจะไม่ได้มีอะไรแล้วก็อาจจะเดินผ่านไปโดยที่ไม่สำรวจก็ได้แต่ทว่าปากถ้ำเนี้ยที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาได้เจอมันกลับมีแสงประหลาดสีเหลืองสีทองออกมาจากปากถ้ำครับนั่นก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยเดินเข้าไปเพื่อสำรวจว่ามันคืออะไรกันแน่ปรากฏว่าพอเขาเข้ามาถึงครับแสงนั้นก็หายไปก่อนที่เขาจะเข้ามาและเขาก็พบว่ามีรูปปั้นไม้ตอกตะปูที่ ตาอยู่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็พอจะเดาได้แหละว่าไอ้ของเหล่านี้มันน่าจะเป็นของต้องสาปหรือเป็นของเอาไว้สาปแช่ง แต่ก็ไม่รู้เพราะอะไรฮะนักท่องเที่ยวเหล่านี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นของโบราณที่แบบเอาไปสะสมหรือเอาไปขายได้เขาก็เลยมุบมิบกลับบ้านไปเลยครับและหลังจากที่เขาเอากลับไปที่บ้านนั้นแล้ววางไว้เนี่ยปรากฏว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมากมายบ้างก็มีเรื่องราวของได้ยินเสียงคนเดินเองในบ้านบ้างทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยมีบ้างก็ว่าคนในบ้านจู่ๆก็เจ็บปวดเจ็บป่วยขึ้นมาและส่วนใหญ่เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการมองเห็นแบบอาจจะแสบตาหรือมีปัญหาเรื่องต้อเกิดขึ้นหรือหนักที่สุดเลยเนี่ยบางคนเนี่ยรู้สึกเจ็บที่บริเวณอกครับเหมือนกับแบบเหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงโดยที่ไปหาหมอตรวจอาการต่างๆก็ไม่เจออะไรเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเกิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เลยทำการตั้งกล้องครับแล้วก็ถ่ายไว้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับไอ้รูปปั้นตัวนี้หรือเปล่าเพราะตั้งแต่เอารูปปั้นนี้เข้ามามันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้หมดเลยสรุปกลายเป็นว่ามันก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะดูสั้นไปสักเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดเราดูรายละเอียดของคลิปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าลายล้อมที่อยู่ในกรอบของคลิปเนี่ยมันจะมีทั้งเครื่องสื่อสารกับผีหรือเครื่องตรวจจับผีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบหลายจุดมากแล้วก็ในจุดที่กล้องถ่ายได้เนี่ยก็มีเหมือนแบบตะปูหรือสักอย่างเนี่ยหล่นออกมาทั้งที่ไม่ได้มีอะไรไปขยับโต๊ะหรือมีลมเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกครับแล้วตรงนี้เนี่ยเผื่อคลิปมันอาจจะสั้นไปก็มีประวัติเพิ่มเติมมาด้วยว่าหลังจากที่ได้มีการถ่ายคลิปนี้ได้แล้วปุ๊บกลายเป็นว่าไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันส่งกลิ่นเหม็นออกมาคละคลุ้งทั่วบ้านเลยครับจนทำให้คนในบ้านเนี่ยไม่สามารถแบบนอนได้เลยสุดท้ายในคืนวันถัดมาครับก็ต้องเอาหุ่นตัวนี้ไปคืนไว้ที่ถ้ำที่เดิมแล้วก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆเหล่านี้อีกเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็คือประวัติเกี่ยวกับรูปปั้นแห่งหุบเขาแคสกิลที่มีตะปูตอกที่ตานั่นเองฮะอันนี้ผมรู้สึกว่าก็ถ้าเอาประวัติเนี่ยน่ากลัวและดูทรงแหละชัดเจนแน่นอนเป็นหุ่นต้องคำสาปหรือเป็นหุ่นที่เอาไว้สาปแช่งแน่ๆเพราะมันดูเหมือนกับคุณใส่บ้านเราอะเนาะที่เป็นตะปูคำสาปตอกตรงไหนก็เหมือนจะไปทำร้ายคนนั้นที่บริเวณนั้นและนี่ตอกที่ตาสองดวงตาเลยก็น่าจะเป็นหุ่นคำสาปหรือว่าหุ่นที่เอาไว้สาปแช่งคนอื่นที่แบบทำให้คนมองไม่เห็นหรือมีบาดเจ็บอะไรเกี่ยวกับเรื่องดวงตาหรือมีปัญหาเรื่องดวงตาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ส่วนตัวถ้ามูดทั้งหมดสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้รวมภาพรวมคลิปผมให้อยู่ที่ 7.5 แล้วกันครับ ยังเสียดายอยู่ผมแค่รู้สึกว่าคลิปที่เขาอัดได้เนี่ยมันอาจจะน้อยไปแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าถ้าเกิดเราเจอไอ้รูปปั้นนี้จริงๆแล้วเราเจอเหตุการณ์แบบที่เขาว่าคนเดินในบ้านบ้างมีกลิ่นบ้างหรือบางทีแบบเจ็บป่วยที่ไม่รู้ตัวบ้างเงี้ยตั้งแต่เอาหุ่นรูปปั้นนี้เข้ามาผมว่าอาจจะให้เต็ม10เลยว่าถ้าเกิดผมเจอกับตัวผมเองนะแต่ครั้งนี้คือเราวิเคราะห์จากสิ่งที่เราเห็นเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมว่าความน่ากลัวของรูปปั้นนี้ผมให้อยู่แค่ 7.5 นั่นเองครับ และนี่ก็คือ 5 รูปปั้นที่ว่ากันว่าขยับเองได้และมีหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนนั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็น 5 รูปปั้นที่ผมเนี่ยให้ทีมงานเนี่ยรวบรวมแล้วก็เรียบเรียงมาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันจะมีแบบคลิปที่น่ากลัวเกี่ยวกับรูปปั้นขยับเองได้เนี่ยอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมก็เหมือนกับเคยทำเป็นคลิปติดผีเกี่ยวกับรูปปั้นขยับเองไปได้แล้วสักเซตหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งอันนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะก็ลองไปดูกันได้ ส่วนอันนี้เนี่ยก็น่ากลัวไม่แพ้กันเพราะประวัติเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรเลย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ชื่นชอบมากน้อยแค่ไหน หรือมีอะไรอยากติติง หรือคิดว่ารูปปั้นเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรกันแน่ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับผมและถ้าเกิดวันนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่นี้ด้วย และถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,500 ไลค์และถ้าเกิดกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมช่วยกันหน่อยนะครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามแล้วกันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย